สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับตนนคนปั้นข้าว วันนี้ จะมาบอกวิธีการ ว่าตนนใส่อะไรไปขายซูชิ วัตถุดิบที่เราเตรียมว่าเราใส่อะไรไปขาย บ่ายถึงสองทุ่มว่าของไม่เสีย วิธีการใส่ของเรามีกล่องความเย็น สองกล่องสามกล่อง เมื่อก่อนเคยใช้ อะไรนะ ใส่แข็งไป
เป็นแผ่น
นี่เราเตรียม ใส่น้ำแข็ง เพื่อเก็บวัตถุดิบของเรา ไส้ของเรานั่นแหละไม่ให้เสีย และคงความเย็นตลอด เดี๋ยวมาให้ มาอย่าง เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนนั้นเคยลองใช้ไอแผ่นความเย็นเหมือนกันแต่ความเย็นมันไม่ได้สู้น้ำแข็งไม่ได้น้ำแข็งดีกว่า เราเลยเปลี่ยนมาใช้น้ำแข็ง เก็บความเย็นได้ถึง สองทุ่มกลับมาถึงบ้านยังไม่ละลายเลยครับ น้ำแข็งจะละลายน้อยมาก เย็นตลอด พวกแซลมอนแซลมอนที่เราเตรียมก็จะไม่เสียด้วย นี่เตรียมประมาณนี้
ใส่ไปนิดไม่รังที่มีแซลมอนอ่ะรังสีชมพูอ่ะ
เนี่ย
อืม
สีนิดก็ได้ ใส่ประมาณไหนก็ได้
พอละ
แต่ตนนขายช่วงบ่ายสองถึงสองทุ่ม น้ำแข็งจะไม่ละลายเลยละลายนิดเดียว ไป ไปดูกัน นี่
อันนี้ตู้แช่สองตู้นะคะ ไว้เก็บ วัตถุดิบซูชิ
อันนี้คือแซลมอนที่เราแล่ไว้ตะกี้ ไปถึงเราจะได้ขึ้นหน้าได้เลย อันนี้คือไส้พวกหน้าต่างๆที่เราเตรียมไว้
ข้าวหมึก
เพื่อไปขึ้นหน้า
ข้าวหมึก
เราก็เตรียมใส่กล่องใส่กระปุกไว้ พร้อมที่จะไปขึ้นหน้าได้เลย
อ้าวอันนี้อันละสิบบาท แยกไว้ ร้านเราจะมีขายชิ้นละสิบกับชิ้นละห้านะคะ แยกกล่อง
เตรียม บางคนสงสัยว่าเตรียมกันไปขายใส่อะไรไป เราทำกันอย่างนี้นะครับเพื่อความเย็นตลอด ของจะได้ไม่เสีย ไข่หวาน
ไม่ของพ่อก็ได้กระปูอ่ะ อันนั้นใส่น้ำถูกแล้ว เอายำสาหร่ายใส่
อืม
นั่นไงช่องน้อยน่ะ
นี่วิธีการเตรียม วัตถุดิบ ไปขายที่ตลาดตอนเย็น
หมดยัง
ของเติม
ของสีชมพูเลย นี่พ่อไข่หวาน อันนั้นแหละทั้งสามอันนั้นเลยเออนั่นแหละ อันไม่เอาไม่เอาไม่เอาไข่เขียวไม่เอาเยอะแล้ว ครับแค่นั้นแหละปูอัด เออปิด
นี่ แค่นี้ก็เสร็จ
ประมาณนี้นะคะไส้เราจะประมาณสองกระติกนี่แหละ
นี่คือวิธีการจัดเก็บ นี่แหละไส้ที่เตรียมเตรียมไปขาย คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องตนนคนปั้นข้าวด้วย เหมือนเดิมกับช่องที่ไม่มีสาระหรอก บ๊ายบาย